สวัสดีค่ะทุกคนพบกับอีนะคะจาก Channel Maeban Condo ค่ะ แล้วก็ในช่วงวันนี้มีอะไรมาส่งนะคะ อีก็จะมีรวมมิตรนะคะ กล่องเก็บสายไฟนะคะ คือตอนแรกอ่ะอีซื้ออีตัวนี้มาเว้ยคือ แบบว่าคิดว่าจะ low cost อะไรอย่างเงี้ยค่ะ 50 กว่าบาทอะไรเงี้ย แต่ปรากฏว่าแบบพลาสติกมันกองแกงมาก แล้วก็แบบพอจะเอาไปใส่หัวเตียงมันใหญ่เกินไปอะค่ะ อีก็เลย สั่งใหม่ ก็เลยสั่งแบบให้มันแบบดีๆไปเลยอะค่ะ ก็ตัวนี้นะคะจะเอามาใส่เคเบิลที่ หน้าทีวี แล้วก็จะมีตัวเล็กที่จะเอาไว้ใส่สายไฟตรงหัวเตียง แต่ปรากฏว่าพอสั่ง <laughs> ไซส์นี้มา มันก็ยังใหญ่เกินไปอยู่เว้ย อีก็เลยต้องสั่งอันใหม่ นี่เหมือนตุ๊กตารัสเซียแม่ลูกอ่อนนะ <laughs> ก็คือไซส์นี้นะคะ ก็คือเป็นไซส์จิ๋วเลย ก็อันเนี้ยน่าจะพอดีกับตัวเกาะช่องที่หัวเตียงแล้วก็วัสดุก็โอเค ราคาเนี่ยมันจะอยู่ตั้งแต่ ตัว low cost นั่นมันก็คือ 50 กว่าบาทใช่ปะ อันนี้ 77 บาท จนถึงตัวใหญ่ก็คือ 160 กว่าบาทค่ะ ก็สั่งจากจีนก็รอนานมาก แต่ว่าพอมาถึงงานก็โอเคงานดีคุ้มค่าดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนพรุ่งนี้จะมีอะไรมาส่งอีก อย่าลืมติดตามได้ใน channel Maeban Condo นะคะ